สวัสดีครับ เดี๋ยวเราจะไปดูมะนาวสวนไทรใหญ่กันครับ มะนาวแป้นพิจิตรครับ สวนไทรใหญ่ เดินไปอีกหน่อยครับ มะนาวแป้นพิจิตรดกมากครับ มะนาวสวนไทรใหญ่ นี่ครับมะนาวครับ มะนาวสวนไทรใหญ่ลูกใหญ่ มะนาวสวนไทรใหญ่ มะนาวแป้นพิจิตรครับดกดกครับ ดกเหลือเกินครับมะนาวแป้นพิจิตรครับ มะนาวแป้นพิจิตร สวนไทรใหญ่ มะนาว สวนไทรใหญ่ มะนาวแป้นพิจิตรครับ มะนาวสวนไทรใหญ่ ดกมากครับนี่ครับ มะนาวแป้นพิจิตรครับ มะนาวสวน ไทรใหญ่ ดกครับ มะนาวครับ มะนาวแป้นพิจิตรครับ มะนาวแป้นครับ มะนาวแป้นพิจิตร มะนาว มะนาวแป้นพิจิตร มะนาวแป้นพิจิตรครับ มะนาวครับ มะนาวแป้นพิจิตรครับ ดกครับ ดกมากเลยครับมะนาว มะนาวแป้นพิจิตรครับ ดกครับ เต็มต้นไปหมดเลยครับ มะนาวครับ มะนาวแป้นพิจิตร มะนาวครับมะนาวแป้นพิจิตร ดกเต็มต้นเลยครับ ลูกใหญ่ครับ13 ลูกโลครับ